สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะคะ ในวิดีโอก็คือไส้กรอกอีสานค่ะ อยู่ต่างแดนนะคะ อยากทานไส้กรอกอีสาน ก็ต้องทำทานเองค่ะ สาวก็ได้ทำไว้ เอ่อ ได้สองวันแล้วนะคะ ก็ซื้อไส้ซื้อหมูมาทำเองค่ะ สาวก็ตากไว้สองวันนะคะ ก็ตากในบ้าน ก็ได้ไส้ไม่ใหญ่มากก็จะทำไส้กรอกได้ขนาดนี้นะคะ สาวก็มีสองไซส์นะคะ เป็นแบบเล็กๆ แล้วก็แบบกลมๆค่ะ สาวก็จะมาทอดนะคะวันนี้เนาะ มาหรือมาย่างนะคะ อยู่ต่างแดนอยากทานก็ต้องทำเองนะคะ แล้วก็จะอบหรือย่างเตาถ่านหรือจะทอดในกระทะก็ได้นะคะ วันนี้สาวก็จะย่างกระทะเหล็กนะคะ แต่ว่าใส่น้ำมันลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็เจาะรูนิดหน่อยนะคะ ให้เขา ได้มีลมออกมานะคะ อันจริง อันที่จริงเขาก็แห้งนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะแตกนะคะ แต่ว่าสาวก็เจาะรูเหมือนกันค่ะ ก็เจาะแล้วก็เรียงใส่กระทะนะคะ ย่างไปให้เต็มกระทะเลยค่ะก็ย่างในกระทะไปเรื่อยๆนะคะ ก็คอยกลับเขาค่ะ ให้เขาสุกทั่วกันนะคะ ให้เขาสุกทุกด้านค่ะ ก็จะได้ไส้กรอกแบบเรียวแล้วก็แบบกลมนะคะ สองแบบเนาะ อันนี้ก็ตอนย่างนะคะ ก็กลิ่นกระเทียม กลิ่นไส้กรอกอีสานหอมคลุ้งทั่วบ้านเลยค่ะ ก็นึกอยากทานนะคะ ก็เลยต้องทำทานค่ะ แล้วพอดีก็ได้เจอขิงอ่อนนะคะ ก็เลยนึกอยากทานกับไส้กรอกอีสานค่ะ เขาก็เจาะรูด้วยนะคะ เผื่อว่าเขาจะแตกเนาะ แบบกลมๆ แต่อันนี้จริงเขาไม่แตกหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ ก็จะย่างๆ แบบน้ำมันแห้งๆ ก็ย่างต่อไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ วิธีทำไส้กรอกอีสานก็ไม่ยากนะคะ ครั้งนี้สาวทำทานเองสาวก็ไม่ได้ใส่มันหมูนะคะ สาวก็ใช้แค่เนื้อหมูแล้วก็ข้าว อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ปรุงรสก็มีเกลือ ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ที่สาวที่สาวทำนะคะ แล้วก็ตากทิ้งไว้ในบ้านสองวันก็เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ทอดออกมาหรือย่างน้ำมันประมาณนี้ก็ออกมาสวยแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มสุกทั่วกันแล้วค่ะ สีสันหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อยากให้ได้กลิ่นด้วยกันจังเลยค่ะ วันนี้สาวก็ย่างในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็หนาวค่ะ แล้วก็เปิดลม ไม่ใช่เปิด เอ่อ เครื่องดูดควันให้กลิ่นเขาออกไปข้างนอกแทนค่ะ ไส้กรอกอีสานก็เป็นเมนูที่สามีแล้วก็ลูกชายก็ชอบนะคะ แต่ว่าเขาจะชอบแบบที่ไม่มันมาก ถ้าเราซื้อทานที่เมืองไทยนะคะ เขาจะมีมันหมูอยู่ข้างในเนาะ อันนั้นสามีกับลูกไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้สาวทำเองก็จะใส่เนื้อหมูล้วนๆนะคะ ไม่มีมันเนาะ ก็ใส่ข้าวแทนนะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียม ก็ย่างร้อนๆนะคะ แล้วก็ไปทานกับผักสดค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเอาปิดเตาแล้วก็เอาออกจากกระทะเลยค่ะ สาวไม่ได้เสียบไม้ย่างนะคะ สาวก็ ย่างแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกเวลาเราย่างในกระทะค่ะ ถ้ามีไม้เขาก็จะเกะกะกันนะคะ ใครอยากจัดสวยๆเสียบไม้ตอนย่างเสร็จก็ได้นะคะ แต่อันนี้สาวทำทานเองที่บ้านนะคะ ก็ทำทานเองกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ก็เอาออกจากกระทะเลยนะคะ ชิ้นไหนที่เหลืองสุกดีแล้วนะคะ ไส้กรอกที่สาวตักออกมาจากกระทะนะคะ สาวก็จะมาซับมันออกอีกทีค่ะ ผักที่จะทานด้วยวันนี้ก็มีพริกสดนะคะ สาวก็เก็บมาจากสวนสดๆเลยค่ะ แล้วก็เจอขิงอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เยอรมันที่สาวเจอขิงอ่อนแบบนี้นะคะ ก็จะมีผักสลัด เป็นผักสดที่จะมาทานร่วมด้วยนะคะ ใครมีผักอะไรก็หรือชอบผักอะไรก็ทานตามชอบเลยนะคะ จะไม่ว่าจะเป็น กะหล่ำปลีแตงกวานะคะ หรือว่าขิงดอง ก็ทานกับ ไส้กรอกอีสานย่างได้เลยค่ะ สาวก็จะหั่นขิงนะคะ แล้วก็ ล้างแล้วก็มาขูดเอาเปลือกขิงออกนะคะ ก็ใครถนัดแบบไหนก็ทำตามที่ตัวเองสะดวกเลยค่ะ อันนี้สาวอยู่ต่างแดนนะคะ เป็นครั้งแรกที่เจอขิง แต่ว่าเป็นขิงสดแบบนี้นะคะ สดๆ ก็ไม่อ่อนมากนะคะ เท่าที่สาวดูก็ไม่ใช่ขิงอ่อนนะคะ แต่ว่าเป็นขิงสดเนาะ ไม่ได้เป็นขิงแก่แห้งที่มีวางขายทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสดๆ เป็นขิง ไบโอหรือ บี โอ ในภาษาเยอรมันนะคะ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ สาวเห็นเขาขายในห้างก็เลยซื้อมาว่าจะเอามาทำขิงดองนะคะ แต่วันนี้ก็เอาส่วนหนึ่งมาทำ เป็นขิงอ่อนทานกับไส้กรอกอีสานก่อนนะคะ เพราะว่าสาวชอบทานค่ะ เป็นขิงสดนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยขับลม ช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เนาะ ขิงก็มีประโยชน์เยอะนะคะ ทานสดได้ก็ยิ่งดีนะคะ หรือใครชอบทานเมนูไหน ไม่ว่าจะเป็นชาหรือใส่กับอาหารก็ได้หมดเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีขูดนะคะ ขิงเนาะ ใครถนัดปอกก็ปอกก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการปอกก็เขาจะเอาเนื้อขิงออกไปเยอะกว่านะคะ อันนี้สาวก็ใช้วิธีขูดๆออกค่ะ ขูดๆเปลือกแล้วก็จะได้เอาดินเอาเปลือกเขาออกไปด้วยเนาะ หรือถ้าเขาสะอาดดีไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะ หั่นเลยก็ได้ค่ะ ก็หั่นเป็นแว่นๆตามชอบนะคะ จะได้ทานง่าย ก็จัดใส่จานค่ะ ก็เตรียมจานผักสดนะคะ ที่จะไปทานคู่กับไส้กรอกอีสานค่ะ ก็เปรี้ยวกำลังดีนะคะ ไส้กรอกอีสานไม่เปรี้ยวมาก ทานกับผักสดๆนะคะ พริกแล้วก็ขิงนะคะ ที่มีรสเผ็ดนิดๆเข้ากันดีเลยค่ะ สาวก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ไส้กรอกอีสานนะคะ ที่เปรี้ยวกำลังดีแล้วก็ไม่มันมากนะคะ ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเขาไม่ใหญ่มากก็สะดวกเวลาย่างนะคะ อันนี้ก็คือไส้ที่สาวได้มาเขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็เลยยัด เอ่อ ไส้กรอกได้ไซส์นี้ค่ะ ก็ทานกับสลัดขิงแล้วก็พริกนะคะ เป็นพริกจากสวนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็จะขอตัวไปทานก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ